สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้าน มื้อนี้ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาเข้าสวนอ้ายชายใหญ่ มันปลูกหยังแหน่ คือจะเป็นมะระ เป็นมะระ มาเบิ่งสวนใหญ่เพิ่นพี่น้อง เพิ่นมีกำลังเงินลงทุน ใส่เงินทุนแรงมาซอย มันก็เลยปลูกได้หลาย บ่คือเฮา เฮาปลูกมันได้น้อย <coughs> เพิ่นก็ปลูกหลาย ทางพี้มันบักเขือยาวอาดลาดฮอดพู้น ได้ขายหลายรุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาเก็บไปนี่ พริกเผ็ด พริกชี้ฟ้า แต่อยากปลูกหลายคันละบ้านน้อยดอนคองก็ได้ แต่กำลังน้ำบ่พอ อันนี้เพิ่นกำลังน้ำดี มีสระสองลูกบักใหญ่พุ้น ก็เลยเฮ็ดหลายได้ ของเฮาสระน้ำบ่พร้อม ใส่หลายก็จ่ายหลาย น้ำประปาหมู่บ้าน อันนี้เพิ่นสูบใส่เลยแล้ว ใส่เครื่องทุ่นแรงมาซอย นี่แล้วเจอไดตัวนี้แล้วเครื่องสูบน้ำ มีจั่งซี้ก็สบาย กดลงไป พริกกำลัง <coughs> เก็บขายได้ กำลังแดงเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ขยัน ขยัน บ่มีความยากจน ในหมู่คนขยัน คำพังเพย ใช้ได้ตลอดกาล ขยัน ขยันเอา รับรอง คำว่าจนหาบ่เจอ ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า คิดได้ก็ได้ปลูกโลด บ่ต้องไปนั่งจินตนาการ นั่งคิดเอา <coughs> อันนี้ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย คล้ายๆ ผักชีจีน แต่มันต้นใหญ่กว่า ดอกถั่วเพิ่น <coughs> เก็บไปหลายเทื่อหลายรุ่นแล้วนี่ เพิ่นหดซุมื้อซุมื้ออยู่ บ่ทันได้มาถ่ายพี่น้องเพิ่น มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง เก็บขายหลายรุ่นแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจให้แข็งแรงแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์ แต่ว่าอยู่ทางบ้านนี่ก็สองสามงวดแล้ว เขาเจ้าถืกกัน แต่เจ้าของบ้านน้อยดอนคองก็บ่เคยซื้อพี่น้อง แต่ว่าแม่ตะเคียนอยู่วัดเพิ่นให้หวยว่าซั่น สามงวดติดต่อกันแล้ว งวดนี้งวดที่สี่ มันสิเข้าบ่ คันผู้ใดโชคดีก็สิได้ ไปจุดธูป วาสนาไผวาสนามัน งวดที่แล้วก็เกือบยกหมู่บ้านบ้านดอนตูม ถืกคักถืกแน่ บ่ถืกแต่ผู้บ่ซื้อว่าซั่น โอ้ย เว้า <coughs> อีกก็ถืกอีก บ่ถืกแล้วมันบ่ซื้อแหม ครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านเฮา ขอบคุณหลายๆ เด้อครับที่เข้ามาเบิ่งให้ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ